ในคลิปนี้เราจะมาทำการ NetInstall RouterOS 7 นะครับแล้วขณะเดียวกันเราก็จะมาดูว่าตอนที่เราทำ NetInstall เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เราก็จะจบท้ายด้วยการมาดูรายละเอียดขั้นตอนการทำงานของ NetInstall อย่างละเอียดนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์ช่วยให้ทุกคนถ้าสมมุติว่าวันหนึ่ง RouterOS ของเราหรืออุปกรณ์ของเราไม่บูตหรือไม่สามารถเข้าไปในตัวอุปกรณ์ได้ บางทียังไม่ต้องส่งซ่อมครับ เราสามารถ ที่จะ แก้ปัญหาเบื้องต้นเองได้ หรือถ้าเกิดใครมีปัญหาไม่สามารถ NetInstall จากเวอร์ชัน6 ไปเวอร์ชัน7 ได้ ตัวคลิปนี้ก็จะบอกว่ามีเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันตอนท้ายๆแต่ว่าตอนนี้เรามาดูการทำงานของ NetInstall แล้วก็เกิดอะไรขึ้นเวลาเราทำ NetInstall กับตัวอุปกรณ์บ้าง ทางด้านขวาเนี่ยเป็นโปรแกรม NetInstall นะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลายคนเคยใช้โปรแกรมนี้มาก่อนก็คงจะคุ้นเคยหน้าตาดี ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าสายคอนโซลนะครับที่ผมเสียบเข้าไปเพื่อที่จะเหมือนกับเราเอาจอเอาเมาส์เอาคีย์บอร์ดไปเสียบที่อุปกรณ์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เรา reboot เนี่ยมันก็จะมีขึ้นข้อความแล้วเราก็สามารถที่จะกดปุ่มเหมือนกับเราเข้าไปใน BIOS ของคอมพิวเตอร์นะครับเราสามารถที่จะสั่งงานบางอย่างที่ปกติแล้วเราไม่สามารถทำผ่าน Winbox ได้ เรามาดูกันนะครับ อย่างแรกผมล็อกอินเข้าไปใน ตัว RouterOS ก่อน ผมทำโอ้มันให้เปลี่ยนรหัสผ่านไม่เป็นไรครับ ผมสั่ง reboot นะครับ ปกติการทำ NetInstall นะครับ เราจะต้องไปที่หน้าอุปกรณ์ ดึงปลั๊กออก กดปุ่ม reset เสียบสายไฟ แต่ถ้าเรามีตัวสายคอนโซล ผมสามารถที่จะรีโมทสั่งจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันแรกผมสั่งให้อุปกรณ์ reboot ก่อน หลังจากที่เขา reboot แล้วเนี่ยเขาจะขึ้นข้อความว่าภายใน 2 วินาที ถ้าเกิดเรากดปุ่มเนี่ยนี่ฮะกดปุ่มมันจะเข้าไปเหมือน BIOS ของตัว NetInstall นะครับ ผมจะเข้าไปในส่วนของการบูต จะเป็นการบูตจาก NAND คือบูตจากตัว RouterOS ที่อยู่ใน พื้นที่เก็บข้อมูลของตัวอุปกรณ์โดยตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไปกดปุ่ม Reset ด้านหน้า เพื่อที่จะเข้าโหมด NetInstall แล้ว เขาจะเข้ามาในโหมดบรรทัดนี้ ซึ่งเป็นเบอร์1นะครับ ดังนั้นผมกดเบอร์1กด O เข้าไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะเขาจะพยายามบูตจาก พอร์ต LAN พอเขาบูตจากพอร์ต LAN นะครับเขาก็จะพยายามมาคุยกับตัว NetInstall นะครับเพื่อรับ IP address ตามที่เรากำหนดไว้ ซึ่งในนี้ผมกำหนดไว้ที่ 192.168.28.37 พอเขาได้ IP กันทั้งสองฝั่งก็จะ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อทำการ format แล้วก็ลงตัว RouterOS ลงไปใหม่ในอุปกรณ์ นะครับ ดังนั้นผมสั่งละให้บูตทาง LAN นะครับ ผมกด Enter เพื่อออก ผมกด X เพื่อให้เกิดการ reboot อีกรอบหนึ่ง คราวนี้พอเขาให้กดปุ่ม 2 วิผมจะไม่กดนะครับ ปล่อยให้เขาเข้ากระบวนการบูตตามปกติ เห็นไหมฮะ เขาจะพยายามเข้า boot P ซึ่งเป็นโปรโตคอลที่จะคุยกับตัว NetInstall แล้วจากนั้นเขาจะได้รับ IP 192.168.28.37 ตามที่ผมกำหนดเอาไว้เลยนะครับ แปลว่าตอนนี้เขาคุยกับโปรแกรม NetInstall ได้เรียบร้อยละ เขาคุยกันถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มสื่อสารกับ NetInstall ละ เดี๋ยวสักครู่เราจะเห็น MAC address ของตัวอุปกรณ์โผล่ขึ้นมานะครับ โอเค ผมเลือกที่จะติดตั้งตัว RouterOS 7.1 ลงไปนะครับ กด install พอเขา format นี่ฮะ เราจะเห็นเขา format disk นะฮะ ขั้นตอนที่เราเคยเห็นบน NetInstall เนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ชัดเจนกว่าเลยนะครับ เรียบร้อย กด enter to reboot นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้เพื่อจะ reboot อย่างแรกเราได้เห็นแล้วนะครับว่าขั้นตอนของการ NetInstall มันเกิดอะไรขึ้นกับภายในตัวอุปกรณ์ mikrotik คราวนี้เราจะย้อนกลับไปดูรายละเอียดกันนะครับ อย่างแรกรายละเอียดที่จะให้ดูคือตัวนี้ ตอนเรา reboot เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้คือ router boot booter router boot booter เนี่ยเป็นส่วนที่ไม่ใช่ตัว RouterOS นะครับ เป็นส่วนที่ฝังในอุปกรณ์ เราจะเรียกเขาว่าตัว boot loader ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เรียก ตื่นขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยไปโหลด RouterOS ขึ้นมาทำงาน คราวนี้เราจะเห็นว่าถ้าตัวนี้ไม่ตื่นหรือตัวนี้เกิดความเสียหาย เราจะไม่สามารถบูตเข้า RouterOS ได้นะครับ mikrotik ก็เลยจะมีตัว boot loader ตรงนี้ 2 ชุด นะครับ เผื่อชุดหลัก ไม่ทำงานหรือเกิดความเสียหาย เราสามารถเรียกชุดสำรองขึ้นมาทำงานได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์ตัว RouterOS หรือ mikrotik ที่เปิดขึ้นมาเสียบไฟแล้วไม่ทำงานนะครับ บางทีอุปกรณ์อาจจะไม่ได้เสีย อาจจะแค่เป็น boot loader เสียหายไป เราสามารถที่จะกดปุ่ม reset ให้เข้า โหมดที่จะใช้ boot loader ตัวที่2ในการโหลด RouterOS ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราโหลดขึ้นมาได้แล้ว เราก็สามารถที่จะอาจจะติดตั้ง RouterOS ลงไปใหม่นะครับ ซ่อมแซมตัว boot loader ไป ต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจอีก ที่น่าสนใจคือตัวนี้ สาเหตุที่วันนี้ผมได้มาทำคลิปเนี่ย หรือว่าต้องหยิบตัวสายคอนโซลเข้ามานะครับ ไม่สามารถทำ NetInstall ได้โดยการกดปุ่ม Reset หน้าอุปกรณ์ตามปกติ ก็เนื่องจากว่า ตัว อุปกรณ์ของผมเนี่ยตอนแรกเป็น RouterOS เวอร์ชัน6 แล้วผม ต้องการจะ NetInstall เวอร์ชัน7 ลงไปนะครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือผมเวลากดปุ่มด้านหน้าแล้วมันไม่ตอบสนอง มันไม่ทำงาน มันไม่ขึ้น MAC address พอไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยเกิดความไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ อุปกรณ์ของเราเสียหรือเปล่า นะครับ ไม่สามารถติดต่อ NetInstall ได้หรือเปล่า หรือมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ซึ่ง หลังจากที่ผมใช้สายคอนโซล มันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราไปดูตามขั้นตอนของ NetInstall นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ ขั้นตอน NetInstall คือตัวนี้ เขาบูตขึ้นมาด้วยโปรโตคอล boot P นะครับ ก็คือเป็นโปรโตคอลที่ขอ IP address กับตัวนี้ แล้วถ้าเกิดเขาสามารถ เขาบูตด้วยตัวนี้แล้วเนี่ย แล้วเขาติดต่อ NetInstall ได้ NetInstall ก็จะให้ IP address ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งพอดูจาก ในการทำงานด้านในที่ถ้าเราไม่มีตัวสายคอนโซลเราจะมองไม่เห็นนะครับ จากขั้นตอนนี้เราจะเห็นว่าเขาสามารถได้รับ IP ตามปกติ ของผมเนี่ย ก่อนอัปเกรดที่เราเห็นกันเนี่ยมันสามารถได้รับ IP ตามปกติ แต่พอรับ IP address แล้วขั้นตอนที่เหลือครับมันไม่เกิดขึ้น มันไม่เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับว่ามันได้ IP address แล้ว แต่มันไม่สามารถคุยกับตัว NetInstall เวอร์ชันใหม่ที่เป็นเวอร์ชัน7.1.1 ได้นะครับ เพราะว่าตัว bootloader ที่อยู่ในอุปกรณ์เนี่ยเป็น bootloader ของเวอร์ชัน6 ที่อาจจะเก่าจนไม่สามารถคุยกับ NetInstall เวอร์ชัน7 ได้ นะครับ การที่มีสายคอนโซลเนี่ยทำให้ผมรู้ว่า อ๋อ โอเคนะ มันสามารถคุยใน step แรกได้ แต่ว่าใน step ที่ 2 หรือ step ถัดไปเนี่ยเขาไม่สามารถคุยกันได้ เพราะว่าเฟิร์มแวร์ตัวนี้เก่าเกินไปที่จะคุยใน install ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคนะ แทนที่ผมจะ NetInstall ข้ามแบบนี้ซึ่งไม่สามารถทำได้ ถ้าไม่อัปเกรดเฟิร์มแวร์ ดังนั้นผมก็เลยต้องเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์ RouterOS อัปเกรดอุปกรณ์เป็น RouterOS 7 ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่อยู่ใน System Router Board แล้วกดอัปเดต จนเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่เรียบร้อย แล้วค่อยมา NetInstall ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วสงสัยว่า เอ๊ะ ไหนๆผมอัปเกรดโดยการลาก RouterOS เวอร์ชันใหม่ลงไปในตัวอุปกรณ์ได้แล้วทำไมผมยังต้องลำบากมา NetInstall อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ผมได้รับส่งมอบมาในการ config นะครับ และเพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์จะ สะอาดไม่มีมัลแวร์หรือไม่มีอาจไม่เคยโดนแฮ็กอะไรมาก่อน ผมก็จะทำการ format ทำการ NetInstall นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับการ format Windows format hard disk ลง Windows ใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะสะอาดหรือว่า clean ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับว่าเนื้อหาอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเนื้อหาที่ไม่น่าจะหาดูกันได้ทั่วไปบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของคนไทยหรือของฝรั่งก็เลยเอามาฝากกัน แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ